อย่าเพิ่งล้าง ถ้ายังไม่รู้จักกับ Norca Foam
แล้วมันต่างกันยังไง
Norca Foam สินค้ามาตรฐานส่งออกด้วยสูตรสาร Norca Active ซึม ลึกล้างแล้วไม่ทิ้งคราบ ไม่กัดคอย สะอาดปลอดภัย การันตีด้วยการขายยาวนานถึง สิบแปด ปี และมีมาตรฐานอย.รองรับการใช้งานได้อย่างมั่นใจ